เห็นอยู่นี่
แม่มาหยังแม่มาขุดมันบ่ แม่สุก
มาขุดมันมาเอาหยอดมัน
อืม
มาเอาข้าวโพด
เดี๋ยวต้องสุก เอาข้าวโพด
ไปไหน มันบอก
จะไปเอาหยอดมัน
บอก
อืมเดี๋ยวหายได้นี่ละ
เตะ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 หมาเตะหมา
มันสิกัดนะ
แล้วนี่ละไปเอาหยอดมันอีกก่อน
นั่งเรียนอยู่หาลาเรียนอยู่หาลานไปเรียนอยู่อูมไป
จักสิลบมาเอาไหม เก้าขึ้นขั้นแท้ไว้
ปักชี
อืมบ่มีถุงเลยบ่มีสอบเด้ สอบแม่ก็บ่อันบ่
บ่กระสอบ
ตัวอันตัวเจ้าซื้อสามร้อยเบิดละติ
ยังว่าจะไปจะให้ทาน
อืม
แบบชี
หามหาม ลงมา มันสิหาบักละ
มันแก้วสิสับมันแก้วสิสับเพิ่นสิบ่ซื้อ
มามามา เดี๋ยวแม่ลาสิให้ นั่งเก้าอี้เห็นเด้อ อืม บ่นั่งมึงก็ไปหนีนะแม่ยายมึงไปบอกผากมึงโอ้นั่นเห็นบ่ <laughs> ไปแล้วแล้วกดกันไปไปเลยไปไป เอาโทรศัพท์ไปนำ เผานั่นเอาหามันไม่ในแม่บอกเผา บ่ขออะไรนี้ อืม มันบ่ซอยข่อยเนาะ
บอกเนี่ย
ฮะ
บอกเนี่ย
บ่อย่ามาใส่ อย่ามาแต่ง
แกว่าเป็น
แกบ่เป็นก็บ่ต้องติ้น
อยากกิน
ไม่ล่ะแต่เฮ็ดอีหยังอยู่หั่น เก็บตัวใดอีก แบบใดวะ
อยากกิน
โอ้เพิ่นไว้อยู่พุ่น
อยากกิน
มันบ่ยันอันนี้ ให้แม่ยายสุกแล้วพาแม่บ่ได้เอาผ้ามานำแม่บอกว่าให้มาคัดตัวหน่อยออกให้เพิ่นมาเช็ดขี้ดินออกให้อันแม่ทุนเพิ่นนำ ไปเอาสอบให้แม่โบอีกนะไป
ตัวเป็น
เอาวางไว้ก่อนอันนั้นนะ ยังอยากไปเที่ยววัดอยู่เดียวนี่ โอ้ยแม่ลาดก็ฝันว่าบักหาตุ่มอันตายแม่แม่ แม่แป้นแม่แป้นเฮาตื่นเถอะเฮาว่าข่อยลิตนข่อยลิตนมันแม่ เออ เดี๋ยวข่อย โอ้ฝันเป็นจริงเป็นจังเป็นผู้ใดแม่ลาดฝันว่า ปวดเป็นงานศพผู้ใดไปกับแม่แปดใส่ชุดดำพร้อมผู้ใด นั่นน่ะมันว่าแต่ผู้อื่นตายมึงที่ตายเขาว่าสินะเขาว่ามันนะบักห่ามึงเอ้ยเดินให้น้ำให้น้ำมันได้ละ โตกเอ้ยว่าซั่นพุ่นเด้เออ ใส่ชุดดำโอ้เป็นงานศพบัดนี้มีโรงขายเลี้ยงกันลาดฟาด โอ้ยกูเอาโรงตัวไหนโดนบัดนี้ว่าซั่นนะแม่แม่เฮาตื่นเถอะ เฮาตื่นซะแม่มันบ่แม่นความจริงเนาะแม่เนาะว่าซั่นนะ บัดนี้ก็ไปเบิ่งมัน เออ เอาอีหลีเลยล่ะ อัน เออฝันดีเนาะฝันดีว่าซั่นตายตื่นตื่นตื่นแม่ตื่น หมาบักห่าขาวมันไหลบัดนี้ไหลให้ <laughs> ว้ายผีหลอกกูว่าซั่นนั่นล่ะ <laughs> โอ้ยอันแนวมันอยู่แนวเนาะอันมันก็มันก็อันสะอื้นนะแม่ล่ะ โอ้ย
อยากก
อืมิ
น
อืม อืมอืม
ว่าอยากกินอยากกิน
ไหลอัน <laughs> โอ้ย ผีหรืออันหมาเนาะบัดก็เลยตั้งสติได้แม่ล่ะ โอ้หมานี่ตัวแบบว่ามันมันสะลึมสะลือไปนำความฝันเนาะเทิงสิให้นะบักห่าโต่งนำเนาะ อันมันก็นอนตายกูก็จับมือมึงนอนมันนั่นโต่งมึงคือตายที่จากกูนี่ล่ะปากมึงปากมึงก็เลยว่า เพิ่นว่าผู้ใดอันนี้เดี๋ยวสิไปอันสวดอัน หยังพระยักษ์อิหยังก่อมันว่านะอีอิหยังก่อ สวดงามศพให้นะมึงอ่ะบอกไปเรื่อยหลายข้อยก็ว่ามันนะ เราว่าเราบ่ไปเราว่า อยากค้อนกูบ่อยากค้อนกูบ่
อยากกิน
หึอยากค้อนกูบอกว่าให้มาคัดมันซอยนี่ มาปัดขี้ดินออกนี่
อยากกิน
ฝนตกใส่ทีละเนาะแต่ก็ยังดินเรางามเนาะดินมันสวยดีเด้นี่ อืม คัดมันเด้อจ้าคัดมันซอยอ้ายห้องของ นี่ล่ะสิไปปลูกนี่ล่ะจักหน่อย <coughs> ไปปลูกน้องแข แต่เออก็ดีตัวนั้นเนาะแม่ลัดเนาะน้องแข น้ำมันก็บ่ท่วมได้เอื่อยมันแห้งคือกัน โอ้ยสบายแล้วบันทางเขายังผุนแล้วคุณพาไปผุนได้บันม่วงผุนเลยงาม บิงมันจะกินข้าวบ่ลูก ก็ยังไม่รัดเอ้าล่ะ บ่ ไม่อยากหรอกนี่อันนั้นอยู่ เออบักนี้มันบ่บักขาวมันกินแล้วบักโอ้บักดำกินน้ำข่อยแล้ว บักขาวมันไปนอน ฮะ นี่เด้มันมันอิ่มเดี๋ยวเด้มันก็อยู่นี่เนี่ยมันติดพอเสียนมันเนาะ บักบักบักดำ เดี๋ยวนี่เด้มันกินเด้ข่อยป้อนมันล่ะ เอ้าขากล่องไม่รัดแล้วไว้ใส่ปะ <laughs> ข่อยก็ข่อยไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ให้หมู่เพิ่นไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านอยู่แม่ลัดเอ้ย เดี๋ยวจะโทรหามันอยู่บักตุ อืม